ไฟไหม้ก้นหวดค่ะ ไฟไหม้หม้อข้าว ดำปื้อปื้อ แล้วหวดก็ขาด เป็นรูจงโหว่ง ปกติก็สิใช้ใบเตยค่ะ เอามารองตรงนี้ เพื่อที่จะนึ่งข้าวได้ เพราะว่าอยู่แถวนี้บ่มี อั่น เตี่ยวมวยขายค่ะ อันนี้คือเตี่ยวมวยค่ะ ตรงนี้ ทางอีสานเพิ่นจะเอิ้นเตี่ยวมวย นี่มันบ่มี เราก็มีวิธีค่ะ วิธีของเราก็คือ นี่ค่ะ หมากบวบที่มันแก่แล้ว ใยบวบ เราก็เอาแบบนี้มาแกะออก ก็มาวัดขนาด เราก็จะตัดตาม โอ๊ย ขนาดกรรไกรยังบ่เข้า แบบนี้แล้วกัน เสร็จแล้วเราก็จะแหวกค่ะ แหวกออก ได้ละ ใช้มีดก็สิง่ายกว่านะ แบะออกจนว่ามัน จนตรงไส้ตรงอันนี้มันออกค่ะ ก็สิเหลือแต่ใยข้างข้าง มันเหนียวค่ะ มันก็สิเหนียวแหน่จักหน่อย ก็ร่อนออก แต่งค่ะ แต่งออก เก็บบ่ให้มันหนาเกินไป เราก็สิเอาทางนี้รองค่ะ นี่ รองก้น ข้าวเหนียวก็บ่หลุดละค่ะ เสร็จแล้วค่ะ วิธีแก้ไขเตี่ยวมวยของเรา อันนี้ได้เตี่ยวมวยใยบักบวบเรียบร้อยแล้วจ้า เดี๋ยว ตัดแฮมหม้องนี้ขาดนิดนึง แต่บ่เป็นหยัง มันอยู่ริม แล้วก็รองไว้ เอาใส่น้ำให้มันเย็นจักหน่อย ให้มันนิ่ม มื้อนี้นึ่งข้าวเหนียวดำจ้า นี่เราก็ใส่เลย ปึ๊บ ปึ๊บ นี่ เห็นไหม เรียบร้อย ตูดก็จะประมาณนี้
นี่พี่เว้นต่ำแป๊บนึง